แฟนคลับรวมตัวทิ้งบัตรคอนเสิร์ตหนุ่มกะลาเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายๆคนพูดถึงกันมากมายเลยทีเดียวจากกรณีที่ทางด้านจูนเพ็ญชุลีภรรยาของหนุ่มกะลาได้มาให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสถึงเรื่องที่เดินหน้าฟ้องสาวมือที่สามสิบล้านบาทซึ่งนอกจากนี้เลยนั้นทางด้านหนุ่มกะลาก็ได้ประกาศจบความสัมพันธ์กับสาวมือที่สามกลางรายการอีกด้วยและก็สัญญาว่าจะดูแลจูนแล้วก็ลูกเนี่ยอย่างดีที่สุดแต่อีกด้านที่กระทบหนักไม่แพ้กันก็คือความรู้สึกของแฟนเพลงส่วนหนึ่งที่รักแล้วก็ติดตามหนุ่มกะลามานานมากต่างก็ออกมาระบายแล้วก็ตั้งกระทู้โพสต์ถึงความหวังที่พังทลายกับศิลปินที่ตนเองนั้นรักอาทิเช่นขอระบายเรื่องนี้หน่อยจากนี้ไปผมจะไม่ดูไม่พูดถึงเขาละโคตรโกรธเลยเรื่องคอนปลายปีเราคือหนึ่งแฟนคลับที่อยู่ในคอนวันนั้นเราไม่รู้เลยว่าเรากำลังหวีดให้น้อยในขณะที่หลวงเนี่ยอุ้มลูกของเขาอยู่ในฮอลล์ด้วยจิตใจผู้ชายแม่งมันต้องขนาดไหนถึงกล้าทำแบบนั้นน่ะลาขาดแล้วนะหนุ่มกะลาแฮชแท็กโหนกระแสจากนั้นก็มีแฟนเพลงอีกหลายคนเข้าไปแสดงความเห็นแล้วก็เอาบัตรคอนเสิร์ตมาโชว์บอกว่าไม่เก็บละโยนทิ้งไปเลย